สวัสดีค่ะกลับมาแล้วค่ะกับคลิปส่องคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟนะคะชาวธาตุไฟได้แก่ราศีอะไรบ้างเนาะราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูค่ะช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะเพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยค่ะแต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีเมษสิงห์ธนูที่ดูในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับคลิปนี้เหมาะกับใครคลิปนี้เหมาะกับคนที่ ไม่รู้ว่าเราคบกันแบบไหนสรุปเราเป็นอะไรกัน อะไรแบบเนี้ย คือสรุปเราเป็นอะไรกันไม่รู้เลยว่าคบกันแบบไหนจะเหมาะกับการดูคลิปนี้ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์วันนี้เป็นวันที่8เดือน11หรือเดือนพฤศจิกายนในขณะที่บางท่านได้ดูคลิปนี้นะคะ พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการสั่งซื้อเครื่องราง ของวัดหลงซานประเทศไต้หวันเป็นแบบ pre-order ถ้าคุณสั่งซื้อมาภายในวันที่6ถึง9พฤศจิกายนของจะถึงไทยประมาณวันที่20เดือน11แล้วก็จะได้รับของในช่วงประมาณนี้นะคะ ก็ สำหรับในบางท่านที่มีการสั่งจองมาแล้วแต่ไม่ได้โอนเงินไม่ต้องกลัวนะคะพี่เมย์ไม่ได้นำเข้ามาให้นะคะนำเข้ามาเฉพาะผู้ที่สั่งซื้อแล้วโอนเงินเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว เป็นเรียกว่าไงอะ เครื่องรางอะมันเป็นของเฉพาะบุคคล จริงๆถ้าใครรู้ว่าพิธีที่ต้องทำอะมันเป็นแบบไหนอะมันจะเป็นของเฉพาะบุคคลมันไม่เหมือนขนมอะ เนาะเพราะฉะนั้นพี่เมย์เลยไม่สามารถที่จะเหมือนแบบเอามาพี่เมย์เอามาสัก100ชิ้นแล้วก็มาพี่เมย์ขายอะไรเงี้ยทำไม่ได้ค่ะ มันไม่ effective พูดตรงๆนะ ถ้าทำแบบนั้นนะอ่ะอันนี้ค่ะ สำหรับความรักใช้2ตัวนี้ได้นะคะ โสดโปรดจีบหารักแท้ใช้2ตัวนี้ได้สำหรับเรื่องความรักนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นความรักการงานการเงินสุขภาพ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการเงินและโชคลาภก็จะเป็นตัวนี้เลยและสำหรับความรักที่เป็น must have item ของวัดหลงซานใครไปต้องได้นะก็คือจะเป็นตัวนี้ กระดิ่งคู่ กระดิ่งคู่ต้องเอาไปเป็นคู่แบบนี้เลยนะเนี่ยกระดิ่งคู่ดูกันใกล้ๆนะคะแล้วอีกอันนึงก็จะเป็น เทพด้ายแดงหรือเท่าจันทรานั่นเองที่เวลาใครไปไหว้แล้วต้องไปผูกด้ายแดงก็คือองค์นี้แหละ นะคะอัญเชิญมาให้ไหว้กันใกล้ๆก่อนจะบินไปที่ไต้หวันยังบินไปไม่ได้ใช่ไหม ไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะประมาณนี้ค่ะรบกวนเวลาประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคลิปแรนดอมของใครก็ไม่รู้คืนนี้ภาวนาให้เป็นของคุณหรือเปล่า มาดูกันค่ะกับคนคุยชาวธาตุไฟ ขอไพ่ให้พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของคุณหน่อยค่ะคนคุยชาวธาตุไฟ ถ้าใครสนใจเครื่องรางลืมบอกติดต่อมาได้ที่มุมบนขวามือตรงดูดวงส่วนตัวนี่แหละนะคะที่เดียวกันติดต่อมาที่นี่ได้เลย Queen ถือถ้วย Queen ถือถ้วยเป็นผู้หญิงน่ารักนะ ซื่อสัตย์อ่อนโยนใจเย็นนะคะ Queen ถือถ้วยเป็นลักษณะของคนที่มีความรู้สึกว่าอยากจะรักใครจริงๆแล้วแหละ หรือคุณหลงรักใครไปจริงๆแล้วแหละ หรือเป็นพลังงานของคนที่พลิกผันตัวเองไปสู่โหมดความน่ารักก็ได้ เพราะว่าอะไรอะ คุณอ่อนโยนขึ้น สถานการณ์ในอดีตเป็นยังไง ไม่อยากอ่านเนาะเป็นคนเจ้าน้ำตา ขอพลังงานดีๆบ้าง <laughs> สี่เหรียญห้าไม้เท้า โอเค The World 9ถ้วย บางท่านไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ตัวเองเป็นคนเจ้าชู้เอง มีทางเลือกมากเอง หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีใครมาเจ้าชู้ใส่เราอะค่ะ เราเสียใจ เราผิดหวัง แรกๆเราเข้าไปเล่นๆนะ หลังๆเราจริงจังนะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความรู้สึกว่ารักไปแล้วอะ The World 9ถ้วยรักไปแล้ว รักจริงๆเลยอะ รู้สึกดีมากๆอะนะคะ แล้วเป็นความรู้สึกที่มันขัดกับตัวเองเยอะๆด้วย สถานการณ์ปัจจุบันคุณเป็นยังไง ชาวธาตุไฟ ที่ได้หน้าไพ่นี้ก็ไม่รู้ใครอีก Temperance นะคะ คู่กรณีเป็นธนูก็ได้ อกหักใช่ไหมล่ะ อกหักจากความผิดหวังเสียใจจากการ รู้ว่าเราอยู่ได้แค่ในโหมดความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้ คุณอยากจะมีความชัดเจน คุณอยากจะได้ความรักความสัมพันธ์ ปัจจุบันพี่ว่าคุณหยุดไปเลียแผลใจนะช่วงนี้ สงบเสงี่ยมมากขึ้นนะคะ อยู่ในพื้นที่ตัวเองมากขึ้น เหมือนไม่ค่อยมี energy ที่จะออกไปเที่ยวหรือไปท่องราตรีหรือไปทำอะไรที่มีความรู้สึกว่า เจอคนเยอะอะมันสูบพลังอะ จากอยู่เงียบๆคนเดียว พี่มองว่าแบบนั้น แล้วคุณรู้สึกไงกับเขาอะ ชาวธาตุไฟ 3ถ้วย Hierophant บางท่านเป็นเรื่องของ Third Party แต่บางท่านอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่าคนนี้แหละ คนคุยคนนี้แหละที่ฉันอยากจะลงเอยด้วย คนคุยคนนี้แหละที่ฉัน อยากจะ ไปไหนมาไหนด้วย มีความกระตือรือร้นขึ้นมา อยากที่จะลงเอยกับคนนี้ อยากที่จะอยู่กับคนคนนี้ นะคะ โอเค ไหนมาดูซิ แล้วหน้าไพ่เขาเป็นยังไง ขอหน้าไพ่เขาหน่อย ชาวธาตุไฟ คนคุยคนนั้นของชาวธาตุไฟเป็นไง 6ไม้เท้า คู่กรณีก็เป็นเรานะ หรือเปล่าชาวธาตุไฟ 6ไม้เท้า คู่กรณีเป็นชาวธาตุไฟนี่แหละ เมษสิงห์ธนู แล้วตัวเขาเองมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะ ตัวเขาเองอาจจะคุยกับคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่รู้จัก หรือตัวเขาเองเนี่ยแหละเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะมากๆ ป๊อปปูล่านะจ๊ะ ชีวิตเขาเป็นยังไงเนี่ยไพ่ Hermit ไพ่สี่เหรียญ ไพ่เจ็ดถ้วย แล้วก็ไพ่สามไม้เท้า ชีวิตจริงๆของเขาอะถ้าเขาคือคนที่ popular นะ พี่มองว่าเขาอยากอยู่เงียบๆคนเดียวแหละ อยู่ในโหมดที่อยากอยู่ในพื้นที่ตัวเอง แล้วก็ขอใช้ความคิดค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขากำลังคิดที่จะทำอะไรเพื่อตัวเอง เพื่อโปรเจกต์หรืออะไรของตัวเอง เขามีแผนคิดอะไรของเขาอยู่นะ อยากอยู่เงียบๆคนเดียวด้วยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ด้วยนะคะ ไหนดูซิ ไหนดูซิแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ ชาวธาตุไฟเขารู้สึกยังไงกับคุณจ๊ะ สองดาบ หกเหรียญ เหมือนเขาไม่รู้จะเอายังไงกับคุณดี ชาวธาตุไฟ บางอย่างเนี่ยพอมันมีเรื่องของ choice มันมีเรื่องของการปิดบัง หรือมันมีเรื่องของ บางท่านเป็นเรื่องของผลประโยชน์ บางท่านเป็นเรื่องของความไม่เท่าเทียมในเรื่องของการที่เลือกปฏิบัติขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ มันเลยสับสนว่าตัวเขาเองอะจะเอายังไงกับคุณต่อไปนะเวลานี้คนคนนี้ยังมีความรู้สึกว่ายังอยากไปต่อ ยังอยากไปต่อ บางท่านอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณเอาด้วยเขาเอาด้วยเราไปด้วยกัน แต่บางท่านเนี่ยมันอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่โอเคในเมื่อมันให้กันไม่ได้ การหันหลังเดินจากมามันก็เพียงพอ มันก็น่าจะเป็นคำตอบอะไรประมาณนั้นนะคะ ไหนดูซิแล้วเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนอะชาวธาตุไฟ Tower เอาเขาอยากเลิกเหรอ แปดถ้วย <laughs> สี่ถ้วย The Sun หน้าไพ่บอกว่าความสัมพันธ์บางอย่างเนี่ยมันชัดเจนมากๆว่าถ้ามันมีเรื่องราวผิดใจกันเกิดขึ้น มา การทิ้งระยะห่างแล้วเลิกโฟกัสซึ่งกันและกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งมันอาจจะดีไง เพราะถ้ามันอยู่ตรงนั้นแล้วมันทำร้ายกันมันก็ เขาเรียกว่าไงถ้าจะมีคู่ให้มีดีให้ได้ดีกว่าอยู่ตัวเองเป็นโสดอะ ถ้าเรามีคู่เราแย่กว่าตอนที่เป็นโสด พอยต์มันคือต้องถามว่าเรามีทำไมนึกออกใช่ไหมคะ เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหมคนคุยคนนี้ ธาตุไฟคนไหนแล้วเนี่ย หนึ่งถ้วยโอ้ชัดเจนบางท่านคือเริ่มไปเดิน หาความสัมพันธ์ใหม่แล้วนะคะ พยายามหาตัวเองให้หลุดพ้นจากความผิดหวังเสียใจนะคะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับบางท่านไปละสำหรับบางคนถ้าเขาคือคนที่โกหกคุณและทำให้คุณเสียใจพี่มองว่าคนคุยของคุณคนนี้คุณไม่ต้องเสียดายหรอกถึงแม้คุณจะ รักถึงแม้คุณจะรู้สึกแบบจริงจังไปแล้วอะไรเงี้ย มีเกณฑ์จะได้คอมมิเมนต์หรือว่าปรับความเข้าใจบ้างไหม หนึ่งไม้เท้า ในถ้วย เด็กเหรียญ 8 เหรียญ หน้าไพ่ยังมีโอกาสอยู่นะคะ มองว่ายังมีโอกาสอยู่ แต่ว่ามันแล้วแต่คุณนะ เพราะว่าหน้าไพ่มันก็เป็นไปในลักษณะที่เหมือนแบบว่าถ้าคุยกันอย่างมีลำดับชั้นน่ะ คือไม่ต้องสนิทมากอะ ไม่ต้องสนิทมาก ไม่ต้องให้ความสำคัญมากอะไรเงี้ย มันดีกว่า มันดีกว่า นะ ไหนดูซิแนวโน้มและแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไง คุณกับเขาชาวธาตุไฟ 10 เหรียญ ไพ่3เหรียญ ไพ่ควีนถือเหรียญ และไพ่7เหรียญ โอเค หน้าไพ่เนี่ย แนวโน้มความสัมพันธ์ ถ้าในกรณีของคนที่ไปเจอกับคนที่ ไม่โสด อันนี้ชัดเจนว่า โอกาสในการพัฒนามันยาก แต่ถ้าเป็นของคนโสดกับโสด ถ้าเขาโสดเนี่ยความสัมพันธ์นี้นะ มันเป็นไพ่ของคนที่แบบต้องได้รับการเห็นพ้องต้องกันจากคนรอบข้างด้วย เช่น ถ้าคุณจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอะ คุณต้องเข้าได้กับครอบครัวเขาแล้วก็เพื่อนเขาด้วย ทำงานช่วยเขาได้ด้วย อะไรแบบนี้ มันเป็นเหมือนลักษณะเหมือนแบบ คนคนนี้ ไม่ได้ชอบคนที่หน้าตานะ แต่ชอบคนที่เหมือนเป็นลักษณะเหมือนแบบพี่เคยฟังMoney Coach เขาบอกว่าถ้าคุณมีแฟนหล่อแฟนสวยเพื่อนจะอิจฉาคุณอยู่ประมาณ5นาที แต่ที่คุณมีคู่ที่ดีอ่ะ คือคู่ที่สามารถมาอยู่ด้วยกันแล้วเป็นที่ปรึกษาได้ สร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กันได้ เป็นลักษณะแบบนั้นอ่ะ คือมาอยู่ด้วยกันแล้วแบบทำให้งอกเงยงอกงามอ่ะ คุณจะถูกอิจฉาไปตลอดชีวิต ลองไปคิดดูประโยคนี้แล้วกัน คนคนนี้อยากได้คู่แบบนี้พี่พูดเลย ไพ่เหรียญขึ้นมาสักขนาดนี้เนี่ยชัดเจนมากๆนะคะ อ่ะ ไหนดูซิ แล้วเขาอยากบอกอะไรกับคุณจ๊ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ คุณต้องทำให้เป็นที่ยอมรับอ่ะ คุณถึงจะสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ได้ ไม่ใช่แค่รักคำเดียวนะ 4 ดาบ 5 เหรียญ ไพ่7ดาบ ไพ่9ถ้วย หน้าไพ่โอกาสที่ จะพัฒนาในเรื่องของแนวโน้มเนี่ย ถ้าเป็นไปในเรื่องของคู่เนี่ยยาก ถ้าไปเจอกับคนที่เขามีคู่อยู่แล้วเนี่ยความสัมพันธ์นี้ต้องถอยห่างนะคะ เพราะคนนี้เจ้าชู้จริง นะคะ คนนี้เจ้าชู้จริง หรือไม่อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ ชาวธาตุไฟ ที่อาจจะต้องเป็นคนปล่อยเขาไว้ เพราะว่าไม่ได้มีกันและกันเพียงคนเดียว ความสัมพันธ์ที่ยังอยู่ในโหมดของการ หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าอยู่ ยังมีเรื่องราวปิดบังซ่อนเร้น คุณมี7ดาบ เขามี7ดาบ พี่ว่ามีอะไรนอกเหนือ มีอะไรในกอไผ่แน่นอน ความสัมพันธ์นี้นะ ไหนดูซิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร ให้ชาวธาตุไฟนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่จริงใจอ่ะ มันใช่หรอทุกคน Soldiers มันต้องสู้นะ มันต้องสู้ ความสัมพันธ์นี้ต้องยกปืนขึ้นมาสู้กันตลอด เป็นความสัมพันธ์ที่มีเจ้าของแล้วจริงๆด้วย หาโอกาสหาการพัฒนายากค่ะ หาโอกาสหาการพัฒนายากนะ ถามว่าเขาทุกข์ทรมานไหมหน้าไพ่ความทุกข์ทรมานไม่ได้ขึ้นมา หน้าไพ่ของการสำนึกผิดไม่ได้ขึ้นมาแต่อย่างใด แต่มันเป็นหน้าไพ่ของคนที่เหมือนแบบ จำได้ป่ะที่เปิดขึ้นมาเราได้ Tower คืออยากให้เลิกอะมันเหมือนคนมีชนักติดหลังอะ มันก็เลยไปต่อได้ยาก พี่มองว่าถ้าคุณอยู่ตรงนี้แล้วคุณมีความรู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์นี้มันมีค่า no no มันไม่มีค่าหรอกไพ่ Give มันก็ reverse ถ้าเราไปตามหาความรักแท้ ความซื่อสัตย์ ความจริงใจจากคนที่แม้แต่คู่ชีวิตเขาเขายังให้ไม่ได้นะ เราไปผิดที่ นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปส่องคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือแอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวดูให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ